ไม่รู้ว่าจะมาจะเลือกอะไรเหมือนกันนะครับ
ใช
เพราะ
่
เลือกทางฝั่งของ Azubu นี่ก็เลือกเป็นทางด้านของคอกิเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
อื้อหือ
ต้องดูต่อไปนะครับ
ครับผม
ว่าเมื่อกี้จากน่าจะ Black Bean น่าจะรับรู้ถึงความโหดของ Azubu จากเกมที่แล้วนะครับน่าจะเก็บมาเป็นบทเรียน
ครับผม ครับ
นี่ก็มีการเลือกไปแล้วนะครับสำหรับแต่ว่ายังไม่ล็อกนะครับ
อ่า ครับ แล้วตอนนี้นี่ทางฝั่งของ
อ่า
Black Bean นะครับ ก็เลือกมาแล้วครับ เป็นทางด้านของทอริกนะครับ กับทางบ้านของเกสนะครับในเกมนี้นี่มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับสำหรับทางด้าน
ครับ ครับ
Black Bean นะครับ ก็เลือกให้คุณป้างนึกลงแทนนะแทนด้านของแทนของเอเลียเดนั่นเองครับ
ครับ ครับ
ก็น่าจะเล่นในแนว aggressive แหละ เพราะว่าเลือกมาซะอย่างซะอย่างนี้เลยนะเรียกเป็นทอริกนะครับเรียกกับเกฟนี่เรียกว่าเป็น
ฮะ เก็บ
combo ที่รุนแรงจริงนะโดยทอริกนี่จะปา
ครับ
Dazzle ใส่ไปแล้วก็วิ่งเข้าไป
ครับ
Shackle ปุ๊บ เกฟนี่ก็ Quick Draw เข้ามา Buckshot ก็เรียกได้ว่าต้นเกมนี่เจ็บแล้วมีอีกไนท์นี่เรียกได้ว่าก็
ครับ อืม
เจ็บอะ
ครับ
ครับผม เจ็บแน่นอนนะสำหรับเลนล่างครับเอาแต่ดูเหมือนในทางฝั่งของ
ครับ
เฮลิออสนะเราก็กดไปแล้วนะครับ
ของฝั่ง
เป็นทางด้านของ เลโอน่านะครับก็เรียกได้ว่ามึงอยากเล่นเกมเร็วมาใช่ไหมก็สวนไปเลยนะครับ
ครับ ครับ
เลือกเลโอน่าแล้วตัวสุดท้ายครับก็เป็นแจ็คครับ
กัปตันแจ็ค
ครับ
เลือกแจ็คมา
เลือกแจ็คมาครับก็แต่คงเป็นทางด้านของเฟรมเนี่ยเรียกเล่นแจ็คนะครับ
ครับ ครับ
ก็อย่างที่ผมได้บอกไว้ช่วงต้นเกมนะว่าแจ็คต้นของเทปนี้ว่าแจ็คเนี่ยเป็นเคาน์เตอร์เอเลียนะ
อืม
โดยเฉพาะ skill counter style นี่เรียกว่าเห็นผลจริงนะครับ
ครับ
ก็ต้องดูต่อไปนะ ตอนนี้นี่ซิลล่านี่ดูเหมือนจะหยุดที่เอเวอรีนนะ
ต้องดูนะครับว่าจะล็อกหรือเปล่า
ดูนะครับ ลองล็อกหรือเปล่านะ
ครับ เห็นมาดูทางอย่างคุณเบกกิ้งนี่คิดว่าทาง Azubu นี่มีแผนการอะไรมาครับ ในการเลือกในครั้งนี้
ก็คงจะผมส่วนตัวผมคิดว่าก็คง หลักๆก็ตัด jungle หลักไปดังด็อกเตอร์มันโดนี่นาวินก็เล่นได้เก่งกันนะครับสำหรับอินสตานะ
ครับ
ส่วนทางด้านบนนี้คงเป็นเคาน์เตอร์กันในเลนซะส่วนใหญ่นะโดยเฉพาะอย่างเลนบนก็เห็นได้ชัดที่ผมบอกไปแล้วครับ
อืม ครับ
ส่วนเลนกลางนี่ตอนนี้เนี่ยโอ้ยดูเหมือนจะทางด้านของซิลล่านั้นหยิบเป็นทางด้านของเอลิสมาเอลิมานะครับ
เอสิ ครับ
อือแล้วก็ล็อกไปแล้วนะครับผม
ครับ
ก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ ว่าทางฝั่งของ Black Bean มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนิดนึงนะเนื่องจากคุณปังนี่มาแทนทางด้านของเอเลียเดนะก็ต้องดูว่า
ครับ
Black Bean นี่จะมีไม้เด็ดอะไรหรือเปล่านะที่จะกลับมาในเกมนี้นะครับ
อือฮึ ครับ
ส่วนทางด้านของ
กลายว่าคุณปั้งไปเล่นทาริกแทนแล้ว
ครับ ใช่ครับเล่นของทาริกครับใช่ครับเล่น support ครับ
น่าจะเป็น support นะครับครั้งนี้
ก็ดูดูในรูปเกมของ jungle นี่เอาเทียบกันเลนต่อเลนก็เลนบนผมบอกไปแล้ว เลนของ jungle นี่ผมคิดว่าทางฝั่งโอลาฟนี่ฟาร์มได้เร็วกว่านะ
อืมครับ
ตัวละเพาะนี่ skill Undertow อย่างที่ผมบอกนะสแปมในในส่วนของป่านี่ก็เรียกว่าเร็วจริงนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนทางด้านเลนกลางนี่ อารินี่ดูจะได้เปรียบในช่วงห้าเลเวลแรกกว่านิดนึงนะ
ครับ
เพราะว่าเป็น rank แหละทำให้สามารถน่าจะต่อทางด้านของ
ครับ เป็นของแดน่าได้ครับเพราะว่าแดน่าต้องอาศัยกระโดดเข้าไปครับ
ได้ดีกว่านิดนึงนะครับ ครับ ครับ ก็เกมที่ตัวทางด้านเลนล่างดูเหมือนจะ aggressive ทั้งคู่นะ แต่ผมกลับเทใจให้ทางด้านของคอกิกับทางด้านของเลโอน่านะ
อืม
ด้วย skill ผู้เล่นก็ส่วนหนึ่งครับส่วนทางด้านของแชมเปี้ยนนี่
ครับ
คือทอริกครับ เป็นแชมเปี้ยนที่เรียกได้ว่ามาพลิก ต่อต้านพวก แชมเปี้ยนที่ใช้การโจมตี เอ ดี เป็นหลักนะ แต่คอกิเนี่ยมีอย่าง passive ติดตัวอย่าง Hextech Shrapnel นะครับที่เรียกว่าทำเดน
อืม ครับ
true damage นะ เรียกว่ายิงทะลุเกราะ passive จาก Shatter นั่นเอง นอกจากนี้นี่เลโอน่านี่ยังมีความสามารถในการ burst ได้รุนแรงกว่านะ
อืม
หลาย ๆ skill เลยจริง ๆนะครับ
ครับ
รวมถึงเลโอน่านี่มี skill มี ซี ซี ที่ค่อนข้างหยุดที่ค่อนข้างดีจริง ๆนะครับ
ครับ
โอเคครับ
นะ
ก็เกมที่ สอง นะครับ เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมเป็นการแข่งขันเกมที่ สอง ระหว่าง Azubu Frost นะครับ กับทาง Azubu Blaze ครับขออภัยครับ
ครับ
กับทางด้านของ เอส เอล Black Bean ครับผม
ครับ นี่ผมดูท่าทางว่าเขาเลือกคอกีมาเพื่อป้องกัน ในการประประชิดตัวของทาริกหรือเปล่าครับ
ก็ส่วนหนึ่งครับก็ทางด้านของวอลคิลี่ครับ
ครับ
ก็สามารถใช้หนีทางด้านแดสเซอร์คือไม่ได้หนีโดยตรงแหละ
ฮะ
แต่ทานให้สามารถทอริกเนี่ยเดินเข้ามา ทำ combo ต่ออย่างแชตเตอร์เนี่ยได้ลำบากมากขึ้นนะครับเพราะว่าเนี่ย
อืม ครับ
ก็เกมก็เริ่มขึ้นแล้วครับผม
ต้องดูนะครับว่าแต่ละคนจะมีการ
ครับ
evade เกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ก็คงจะพยายามนะครับ
ครับ
ตาม ทัวร์นาเมนต์ทั่วไปก็คงจะพยายาม evade กัน
ครับ
เป็นธรรมดาอยู่แล้ว
ใช่ครับ ก็ต้องรอดูนะ แต่ดูเหมือนในในช่วงต้นเกมนี่ทางฝั่งของ Azubu นี่จะได้เปรียบกว่านิดนึงนะครับ
ครับ
เพราะว่ามี ซี ซี ที่หลากหลายมากนะครับ โดยเฉพาะเรโอน่าในช่วงต้นเกมนี่ทำ damage ได้เยอะจริงอ่าดูเหมือนจะ
อื้อหือนี่โอ้
ทางด้านของ Azubu นี่ยังไม่อ่าแต่ดูเหมือนจะเจอกันตรงนี้ครับ
อื้อหือบวกกันแล้วครับ
ดูเหมือนโอลาฟหลุดในจังหวะนี้แต่แจ็คนี่พยายามให้เคาน์เตอร์ไซด์นะก็ทางด้านอาริเก็บ first blood ไปแล้วแล้วไอเรียก็ตามไปแล้วจังหวะนี้ครับ ดูเหมือนกันตรงนี้ยังไงนะ ไม่น่ารอดนะทางด้านของแอมบิชันถูกเก็บไปนะเอกพิวไปแล้วจังหวะนี้ครับ อ่า แล้วก็ สอง ตัวไปแล้วนะสำหรับทางด้าน สาม ตัวแล้วนะ
สามตัวครับ
อือหือใช่ครับ โอ้คุ้มจริงนะสำหรับจังหวะนี้นี่อาริได้ double kill ไปเลยนะ
สอง อ่ะอ่ะ อืมกลายเป็นว่า BB ได้ไปก่อนนะครับ ได้แต้มสำหรับการ
ครับ
ได้แต้มสำหรับครั้งนี้
ใช่ครับ โอ้โห
ครับ
เรียกว่าดักรอเลยทีเดียวนะ แล้วก็สวนไปเลยในจังหวะเมื่อกี้แล้วก็ทางฝั่งของ
ใช่
Black Bean นี่ตายเพียงเพียงแค่คนเดียวก็คือพอสนั่นเองครับ
ครับ ครับ Black Bean บอกว่าน่าจะรู้อยู่แล้วว่าทาง Azubu จะต้องเข้ามานะครับ
ครับผม
เลยดักไปเลย
ครับ ก็ทำให้เคฟนี่ตอนนี้เกมนี้ก็ได้สาม assist เลยนะ
ครับ
ก็ได้เปรียบขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ อ๋อตอนนี้นี่ตอนฝ่ายก็ต่างแยกย้ายกันไปตั้งแต่ดูเหมือนกับโอลาฟนี่จะเลือกมาที่เป็นเริ่มเป็น
ครับ
red แทนนะครับ
ฮะ
ส่วนทางด้านของสกาเนอร์นี่ก็ต้อง blue buff แหละนะ เพราะว่าในช่วงต้นเกมนี่สกาเนอร์นี่ใช้
ครับ
blue buff
ครับ
ในการเดินเกมค่อนข้างสูงนะครับ
อย่างว่าครับ การเนอร์เป็นตัวที่ถ้าไม่มีมานานี่เป็นตัวที่งอแงมากนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
โดยเฉพาะ skill อย่างอาร์คิสันสแลนนะครับ
ครับ
ใช้ mana เยอะนะต้นเกมนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับ blue buff นะครับ
เป็นของสการเนอร์อย่างแน่นอนตามที่คาดไว้นะครับ
ครับ ครับใช่ครับ นะส่วนทางด้านเลนล่างนี่ก็ต้องดูต่อไปนั้นว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันนะว่าตอนดูเหมือนตอนนี้นี่
ครับ
Black Bean นี่ได้ภาษีในการสตาร์ทดีกว่าแล้วนะ
ใช่ครับ
ครับ
ออกตัวดีกว่า
ใช่ครับ
ตรงกลางนี่ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาโป๊กนะครับ
เนี่ยครับโอ้ใช้ Zenith Blade มาไม่โดนใครแต่คอกี่นี่เกิดเกตลิงเกตลิงการสวนนะจังหวะอ่าแล้วพยายามแล้วก็เกฟนี่ไม่น่ารอดนะครับทางฝั่งของคอกี่เก็บ kill ทางด้านของเกฟไปได้นะครับผมทำให้ทาริกนี่ต้องหนีไปเลยนะ
ครับ ถึงก็ต้องแฟดเข้าไปยิงเลยทีเดียว
ครับ
ครับ
ส่วนทางด้านบนนี่แจ็คนี่ดูเหมือนจะได้เปรียบนิดนึงนะ เพราะตอนนี้นี่โซนเอเรียนี่ค่อนข้างอยู่หมัดเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
โอเคโอ้ยไล่ไปสุดแล้วอ่ะดูเจอโอลาฟจังหวะนี้เราใช้
ก็ ไล่ไปนะครับโอ้ไปเจอ
Counter Strike หยุดแล้วพานั่นเอาเนโทแต่ดูเหมือนไดน่าจะมายังไงนะไม่น่ารอดนะสำหรับพอสครับแล้วเรียบร้อยนะทางด้านของเฟรมเก็บไปได้นะดูเหมือนนะตอนนี้อาลีก็มาช่วยนะทางด้านการเนอร์เก็บ kill ไปได้ครับจังหวะนี้นะครับแล้วก็เป็น double kill แล้วครับเก็บทางด้านโอลาฟไปได้คนนะทางด้านของแจ็คนี่ก็พยายามไล่แล้วอาลีมาช่วยนะเอาโดนชามติดนะจังหวะนี้แล้วยังไงครับเราใช้ Counter Strike พยายามอ้าวแล้วก็หยุดทางด้านของการเนอร์ไปได้อ่าอ้าวยังไงนะครับอ้าวโอ้โหต้องแฟดหนีลงมาเลยนะครับในจังหวะนี้
อื้อหือ แจ็คบอกว่าไม่ไหวแล้วครับต้องแฟดหนีทันทีได้โอกาส
ครับ ครับ
ครับเมื่อกี้กล่าวว่าเก็บการ์เนอร์แต่ถ้าหากว่าการ์เนอร์จะตัวแข็งไปนะครับ
ใช่ครับ ก็ใช้ skill ของอ่า Crystalline Exoskeleton นั่นเองนะครับเกิดเกราะมาเรียกได้ว่าก็สร้างความได้เปรียบในจังหวะเมื่อกี้ทำให้ทางด้านของเฟรมที่ต้องแฟดลงบอกว่าลอนหนีไปเลยนะครับ
ครับ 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 แต่ก็เป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะเฉียบขาดและดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ
ครับผม ส่วนทางด้านพอสนี่ตอนนี้ก็พยายามฟาร์มคืนมาครับ แต่ทางด้านล่างนี่ดูเหมือนกับทางด้านกัปตันแจ็คนี่ดูจะได้เปรียบนะ
ครับ
ฟาร์มไป ซี เอฟ ไปเจ็ดตัวน้ำอยู่นิดนึงนะครับแล้วก็ขึ้นไปทางด้านของลองซอสนะครับ
ครับ
กับทางด้านของ dagger มานะครับ
อืม ว่า ก็
แล้วก็ตอนนี้ใช้ Buckshot แล้วเอาใช้ทางด้าน stun ใส่ทางด้านทอริกแล้วใช้ Zenith Blade เกี่ยวทางด้านของไนท์เลนิ่งโดนอ้าวดูเหมือนกับตอนนี้นี่ทางด้านของ Black Bean นี่หนีกันโอลหม่านเลยจังหวะเมื่อกี้เรียกว่าโบนตรงๆว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าเลโอน่านี่มีความสามารถในการ
ครับ
burst ค่อนข้างสูงกว่าครับรวมถึง
ซีซี
ซี ซี ด้วยนะ เพราะว่า passive ของซันไลท์นี่ทำทำอ่าแล้ว Zenith Blade เกี่ยวทางด้านคุณปั้งโดนอีกแล้วแล้วโดน stun ในจังหวะนี้ไม่น่ารอดจังหวะทางกับตันแจ็คแล้วเก็บ kill ของทางด้านทอริกไปได้นะ
ครับ
โอ้โห
คอกกีของ ของทางด้านกัปตันแจ็คบอกว่าเปิดแค่ machine gun แล้วก็ยืนแค่นั้นแหละ
ครับแต่ดูเหมือนนี่ตอนนี้นี่สกาเนอร์นี่มารอแล้วจังหวะนี้เราเปิดการบวกมาแล้วจังหวะแจ็คกด Counter Strike ส่วนมาอ่าแล้วก็พยายาม stun ไอเรียนะแต่ตอนนี้สกาเนอร์นี่วิ่งมาแล้วนะพยายามจะโอ้ติด minion นิดนึงนะพยายามแต่ยังไงนะโอ้โดนไปแล้วหนึ่งจังหวะนะติดเมดบัฟนั่นยังไงนะไม่น่าจะรอดแล้วโดนติดอีกนะเนี่ยกระโดดกระโดดใส่วอร์ดนั้นจังหวะนี้อ้าวสกาเนอร์ก็ไม่ยอมแฟดตามไปนะอ๋อแล้วก็เรียบร้อยครับทางด้านของพอสครับเก็บไปได้ครับ
ครับ
โอ้โห
เมื่อกี้เป็นว่าแจ็คนี่ค่อนข้างจะสดนิดนึงนะครับ
ครับ
ก็เลยโดนทาง BB การเนอร์ อ้อมข้างหลังตุ๋ยไป
ครับผม
ครับ
นะ ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผม
ครับ นี่ก็ มาดูทางด้านการปักหวาด นี่นะครับ
ครับผม
ก็เป็นการปักหวาดกันไว้ทางแม่น้ำนะครับ เรื่องปกติ
โอ้ยแล้วก็ใช้ Buckshot สวนนะแต่ดูเหมือนที่ตอนนี้คอกินี่จะ เล่นพยายาม
ตอดนะ
aggressive นะต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
ครับ
ส่วนทางด้านเลนกลางนี่ดูเหมือนกับทางด้านซิล่านี่จะได้เปรียบกว่านิดนึงนะครับทางด้านเพราะว่าได้
ครับ
double kill ในช่วงต้นเกมแล้วก็มีส่วนในการ assist ถึงสาม kill เลยนะ
อืม ครับ
ครับผมตอนนี้สกาเนอร์มาแล้วนะโอ้ยแล้วใช้ทางด้านแดสเซนไปอย่างที่ผมบอกครับรอนคิลี่นี่สามารถหนีแดสเซนนะทำให้
การเนอร์เข้ามาแล้ว ครับ
ทาริกนี่เดินมาใช้ combo ได้ไม่ครบอ่ะ
ครับ
นะครับก็เรียกได้ว่ารอดไปนะครับสำหรับสำหรับทางด้านของคอกิที่เล่นโดยกัปตันแจ็คนะครับ
มาแล้วครับทาริก
มาแล้วครับตอนนี้นี่ดูเหมือนกับทางด้านของเลโอน่ากลับมาแล้วแต่ตอนนี้นะพอสลงมาแล้วพยายามรวมตัวกันตีทางด้านอ่าแต่ตอนนี้นะทางด้านของไดนานะพยายามไล่ฆ่าของซิล่าพยายามไล่ฆ่าซิล่านะทำให้ซิล่านี่ต้องใช้ Spirit Rush หนีไปเลยนะ
ครับ อืม
แต่ก็ดูเหมือนกับเมื่อกี้นะทางด้านของ
จะเอามังกรก็ไปไม่ได้นะครับเอ้า
ไม่ได้นะ
ได้นะ อ๋อไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับผมอือหือ
นี่คงเห็นว่า
ใช่ครับ
ใช้เวลานานเกินไปแล้วในการตีมังกรนะครับแล้ว
ใช่ใช่ครับก็เลยต้องหนีนะเรียกว่าไม่คุ้มเหมือนกันนะครับจังหวะนี้
ใช่ ครับ
ส่วนทางด้านบนนี้ตอนนี้ทางฝั่งของเฟรมนี่ก็ได้ฟาร์มยาวเลยนะครับทำให้เอเรียนี่อาจจะกลับมาเดินกดอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วง
ครับ
ใน laning phase นี้ครับ
บอกว่าทางเฟรมนี่ก็สบายๆนะครับ
ครับ
ก็ตีพยายามจะดันแล้วก็ตี turret ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผมโอ้แล้วตอนนี้นะไดอาน่านะครับใช้
โดนดึงมาแล้ว
Spirit Rush มา Moonfall นะโอ้โหซิล่านี่ลดไปเยอะพอสมควรเลยครับผม ตอนนี้สกาเนอร์นี่มาอีกแล้วครับเดินมาอ้อมมาทางด้านหลังนะไม่รู้ว่าทางฝั่งของ Azubu นี่จะรู้หรือเปล่าโอ้มีการปักวอร์ดทิ้งวอร์ดไว้ในบริเวณนี้ครับ
อืม
แล้วก็เคลียร์วอร์ดไปเรียบร้อยครับสำหรับทางด้านสกาเนอร์นะ
การเนอร์ครับ
คือออกวอร์ดได้เร็วมากออก Oracle ได้เร็วมากเลยใน
ทำไม ผมสงสัยว่าทำไมเขาถึงปัก sight ward ถึงสองอัน
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเป็นการปัก
อ๋อเขาปักผิดครับเขาปักนอกพุ่มมั้งครับเนี่ย
อ๋อเป็นการปักพลาดนั่นเองนะ
อืม ครับ
ครับผม ตอนนี้โอ้โหโดนเข้าไปนะโดนทางด้านของคอกินะแซลโดนฟอสฟอรัสบอมเข้าไปโอ้โหร้องซีกันเลยทีเดียวนะครับ
อืม
โอเคครับตอนนี้นี่ทางฝั่งของเฟรมนี่ก็ไม่สนใจอะไรนะโอ้ทางด้านของไดนามาครับแล้วสปิริลัสรวบมาทางด้านของพอซับโดนฆ่าไปแล้วนั่นจังหวะนี้
โดนรวบนะครับโดยไดอาน่า
ครับ อือหือ ก็เป็น ไดนานี่เดินอ้อมเข้ามาเลยนะจากทางด้านหลังเลยนะครับแล้วก็เก็บคิวไปได้นะครับในจังหวะนี้
ครับ
โอเคครับมาทางด้านของ jungle กันมาโอ้นี่น้องวินนี่ก็ตอนนี้สกาเนอร์นี่ก็เคลียร์วอร์ดสบายเลยนะ
ครับ กะว่าไม่ให้ทางของ Azubu นี่รู้การเคลื่อนไหวของ BB หรือว่าการเนอร์นั่นเองที่จะไปคอยรอบตุ๋ย
ครับ ครับผม
ในแต่ละในแต่ละครั้งนะครับ
ครับผม
ส่วนตรงกลางนี่ก็เหมือนว่าทาง Black Bean ก็ค่อนข้างจะโดนกดนิดนึงนะครับ
ครับ อ่าตอนนี้โอ้ทางด้านงูเหมือนกับทางด้านของเดียน่านั้นจะรู้นะว่าสการเอาเดินมาเอาเวทตามปกติครับแต่ก็พบสการเนอร์นะว่าสการเนอร์นี่เดินมาขโมยไปเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้
อืมครับ
มาป่วนจริงนะในเกมนี้สำหรับทางด้านอ๋อแล้วเดียน่ามาอีกแล้วครับใช้ทางด้านอ่าแล้วก็โดนชาร์มนะจังหวะนี้โดน Orb of Deception ไปโอ้แล้วก็โดนอู้โดนสอดเข้ามาอีกครั้งครับทำให้อาลีนี่ต้องใช้สปิริซัสหนีกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็รวบมาอีกครั้งโอ้ย
อืม
น่ายังไงนะทางด้านของโอ้ยแอมิชั่นนะใกล้ตายเหมือนกันนะครับในจังหวะนี้ทางด้านล่างนี่ดูเหมือนกับเกฟนี่จะ
อืม
อยู่ยากนะครับเพราะว่าทางฝั่งของคอลิกนี่เดินไปปักวอร์ดนะ
ครับ
ทำให้คอมฝั่งของลัสบอยกับกัปตันแจ็คนี่โซนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะ
อืม แต่ถือว่าก็อย่างว่าครับก็ตอนนี้
ครับ
กัปตันแจ็คก็เลเวลเจ็ดนะครับด้วย ulti ด้วยและระยะที่ไกลของ ulti ของตัวคอกกี้เองแล้วก็ค่อนข้างจะกดได้ในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ โอ้แต่ทางด้านบนนี่ตอนนี้โอ้ดูเหมือนครับทางด้านไอ้อาสการเนอร์มาครับในก่อนนี้นะพยายามจะฆ่าเอาแล้วใช้ Solar Flare ไม่โดนใครแล้วอ้าวแต่กลายเป็นสการเนอร์ที่ตายเองนะตอนนี้ดิแล้วไงครับคอกีเนี่ยก็อยู่ในสภาพล่อแร่นั่นเลยล่อแร่ไม่น่ารอดนะทางด้านไนท์เลนิ่งเก็บคิวได้เหลือทางด้านของเลโอน่าครับเลโอน่านี่ก็พยายามเดินมาไล่ค่ะ stun นะโอ้โห ลัสบอยนี่เรียกว่าเล่นโหดจริงนะแต่ก็ทางฝั่งของสการเนอร์นี่ดูเหมือนเมื่อกี้นี่ใช้
แต่ตอน ครับ
ulti ไม่ทันด้วยนะ
ใช่ครับ
เสียวนะขึ้นไปโอ้แล้วก็โดนชาไปจังหวะจังหวะนี้นะโดนจูบกันแรงจริงนะสำหรับทางด้านโอลาฟที่เล่นโดยเฮลิออสนะครับ
ครับ อือหือ เมื่อกี้ก็ แต่ถ้าพูดถึงสการเนอร์ก็ถือว่าเข้าได้ค่อนข้างเฉียบขาดมากนะครับแต่เพียงแต่ว่าในบางจังหวะนี้อาจจะพลาดไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับโดนทางด้านของเลียวหน้าเบรกไว้นะทำให้โดน
ครับ
burst ตายไปด้วยแหละ
อืม
นะครับก็เลยทำให้สูญเสียเรือขึ้นไปนะครับโอ้ดูเหมือนสการเนอร์มาไม่รู้ว่าเดน่ามาดักรอใช้เคนเซนสไตล์เข้าไปแล้วใช้มูนฟอร์ลวกเข้ามาแล้วทางด้านของแจ็คนี่ก็มาช่วยไม่น่ารอดแน่นอนก็หยุดเรียบร้อยครับทางด้านของแอมบิชั่นเก็บทางด้านสการเนอร์ไปได้นะ
ครับ ครับ เมื่อกี้ทางเหมือนว่าทางของ Azubu Ambition นี่ก็รู้นะครับว่าสกาเนอร์น่าจะมาดู
นี่มาดักรอในตอนนี้นี่ก็พยายามดัน turret ทางด้านบนนั้นตอนนี้นี่สามคนทั้งเฮลิออสแล้วก็เฟรมรวมถึงก็แอมิชั่นอารีมาช่วยมันแล้วก็ใช้ฟิเบียมใส่ไซส์ใส่ทางด้านแจ็คไปนะครับ
ครับ
ตอนนี้นี่บางประกาศจากข้างหลังบ้านนะว่าเราปิดทายผลแล้วนะครับผมสำหรับผู้ที่ทายผลไว้นะก็ต้องรอต่อไปนะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีแล้วใครทายถูกหรือเปล่านะครับ
ครับ
โอเค ครับก็รอดูกันต่อไปนะเหมือนในเกมนี้นี่ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเท่าไหร่นะครับ
ครับ ก็สูสีสูสีนะครับ
อ๋อแล้วก็ใช้ลูน่ารัดมาแล้วรวบใส่ทางด้านของอาลีไปนะโอ้โหมี buff แดงเนี่ยเรียกว่าโดนเข้าไปครึ่งบอครึ่งหลอดเลยนะครับสำหรับ
ครับ อืม
combo นี้
เมื่อกี้อาลีพยายามจะชามนะครับ เพื่อให้เข้ามาในป้อม แต่ว่าก็ไม่โดนนะครับเมื่อกี้
ครับ แล้วตอนนี้นี่ดูเหมือนเลนล่างนี่ทางด้านของกัปตันแจ็คนี่ไปแล้วนะ ซีซี
ครับ
เอส นี่นำทางด้านของไนไลนิ่งนี่อยู่พอสมควรเลยประมาณสี่สิบ
ครับ
ตัว แล้วขึ้นเป็น บี เอส Sword มาแล้วนะครับผม
ครับ นี่ก็พยายามจะกันวอร์ดในพุ่มนะครับ
แล้วแจ็คนี่กระโดดมาใครเคาน์เตอร์ไซด์ทางด้านอาลีแต่อาลีนี่ก็หนีทันนะครับผมใช้สกิลลิลักหนีไปได้อ๋อโอ้โหนี่พยายามไล่ฆ่าโอ้เจมุนฟองไม่โดนนะแต่โดนเมื่อกี้นี่มีตายแน่นอนนะครับทางด้านของอาทางล่างก็เกิดมวยกันนะครับผมแต่ตอนนี้นี่ทางด้านเลนกลางนี่ตายไปแล้วสำหรับทางด้านอาลีนะครับตอนนี้นี่เอแล้วทางด้านไนเลนิ่งครับเก็บคิวทางด้านของโอลาฟไปได้ครับโอ้โหทางด้านกัปตันแจ็คนี่ดูเหมือนจะเข้ามาลึกไม่น่าจะรอดนะครับทางด้านทางด้านของโอไอเรียนะลงมาช่วยแล้วไงครับทางฝั่งของลัสบอยใกล้ตายแล้วโดนอีกไนไปโอ้โหเดี๋ยวคงเลิกครับเพราะอ่ะแจ็คนี่ดูเหมือนว่าแจ็คนี่มาดักรอด้านหลังนะ
มีใครเหมือนว่า ทางกัปตันแจ็คนี่ก็พยายามจะตามเลโอน่าเข้าไปนะครับเพื่อไปช่วยเลโอน่าแต่ว่าก็ไม่รอดครับเนื่องจากว่าใช่ใช่เนื่องจากว่าเลือดของตัวเองนี่มีน้อยมาก
ใช่ครับ ถลำลึกไปแล้ว ครับผม
ครับ
นะก็เรียกได้ว่า Black Bean นี่กลับมาคิวนำอีกครั้งนะแต่ทางด้านการเงินนี่ต้องเรียกได้ว่าทางฝั่งของ
อืม
Azubu นี่ทำได้ดีกว่า Azubu เบสทำได้ดีกว่านะครับ
ใช่ นี่ก็เหมือนว่าทาง Black Bean ก็พยายามเต็มที่นะครับ ในการที่จะไล่
ครับ
Azubu Blaze ให้ทันนะครับ
ครับ ตอนนี้
อืมก็
ว่าไงครับ
โดนก็โดนกด ในระดับหนึ่งกันนะครับทางตามเลนนะครับ
ครับ ครับผม
ถึงแม้ว่าทาง Black Bean จะค่าเยอะกว่า แต่ว่าทางการเงินนี่ก็ตามเขาอยู่นะครับ
ครับผม เราดูเหมือนตอนนี้นี่ทางด้าน Black Bean นี่จะรวมมา ฆ่ามังกรแล้วนะ
ครับ
ดูเหมือนอากัปตันแจ็คนี่จะเห็นพอดีแล้วก็ใช้ทางด้านของมิสไซวาเลตนะพยายามตอดไปนะครับผมแล้วแต่ก็ไม่น่ารอดนะครับมังกรตัวนี้น่าจะตกเป็นของ
ครับ
Black Bean อย่างแน่นอนครับ
บีนครับ แบ็คบีนเมื่อกี้บอกว่ามาทีนึงแล้ว แต่ว่าไม่ได้ ครั้งนี้ก็ต้องขอหน่อยเหอะ อะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะใช่ครับ ส่วนทางด้านตอนนี้นี่ ซูบูนี่ก็ไม่สนใจเท่าไหร่นะกับมังกรตัวนี้นะยังนำอยู่นะ
ครับ ครับ
ก็ต้องดูต่อไปนะครับก็ตอนนี้นี่ทางด้านของ คอกินี่ก็ขึ้นเป็นเพคได้มาแล้วครับส่วนทางด้านของไนท์ไลนิ่งนี่ก็ขึ้นเป็นเบอร์เซอร์เกอร์เกฟนะครับกับทางด้านของโรลันเบดนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นแรมริกเซตเตอร์นั่นเองนะครับ
ครับ ครับ ส่วนทางของอาลีนี่ออกเป็นเฮกเทคมาครับ
ครับ
อ๋อ
นะครับโหดูอาลีนะดูเหมือนไม่รู้ว่าโดนทางของทางด้านโอ้ย
อืม
เกือบโดนนะถ้าเรียกว่าเมื่อกี้แต่ทางฝั่งของสกาเนอร์มาซ้อนแหละนะทางฝั่งของเอมิชันก็คงไม่
ครับ
เข้าต่อแล้วครับในจังหวะเมื่อกี้นะครับ
ครับ
โอเคตอนตอนนี้นี่ดูเหมือนกันแจ็คนี่โดนไฮเจนสไตล์เข้าไปเรียกว่าเจ็บจริงๆนะครับเพราะไฮเจนสไตล์นี่ทำ damage แบบ true damage นะ
ครับ
ไม่ได้ว่าเป็น damage หักลบนะแต่ตอนนี้นี่ดูเหมือนกับทางอาร์แรนเดเซนไปทางด้านแล้วก็ใช้
ข้างล่าง
Impale ใส่ทางด้านของลัสบอยครับในจังหวะนี้นะยังไงแล้วก็ใช้ Solar Flare โดนทางด้านของคุณป้างไปแล้วก็ทาวลิกโดนเก็บ kill ไปก่อนครับเราก็ไม่น่ารอดสำหรับทางด้านลัสบอยแต่ตอนนี้นี่โอลาฟมาซ้อนทางด้านหลังกันนะครับโอนใช้ Buckshot ไม่โดนใครนะเรียกได้ว่าก็ โอเคยอมตายแทนนะเพราะว่าทางฝั่งแต่ทางด้านบนนี่ดูเหมือนกับทางด้านเลนกลางนะครับแจ็คนี่ก็เก็บ
โอ้โห โดน
kill ทางด้านของอาร์ลีไปได้นะ
ครับ อืม เมื่อกี้นี่แบบว่า จะว่าสการเนอร์เข้าผิดไหม ผมว่าก็ไม่เชิงนะครับ แต่ว่าเหมือนว่าไป
ครับ
Impale ใส่เลีโอน่า
ครับ
แล้วก็ปล่อยให้คอกียิงนี่เป็นการตัดสินใจที่พลาดหรือเปล่าครับ
อืมใช่ก็ เรียกได้ว่าเมื่อกี้นี่ทางด้านของลัสบอยนี่ก็พยายามถ่วงเวลาให้ทางด้านของโอลาฟเนี่ยมานั่นแหละครับก็เรียกว่าตายอยู่แล้วนะเพราะว่าโดนอิมทั้ง
ครับ ครับ อืม
Impale ทั้งอะไรไปนะครับในจังหวะเมื่อกี้ส่วนตอนนี้นี่ทางด้านของอะไรหน้านะก็เหลาป้อมกลางมันเนียนเลยนะครับผมแต่ทางด้านของทางด้านสกาเนอร์นี่ก็คงไม่ยอมอย่างแน่นอนครับ
ครับ ครับ ตอนนี้เวทของทางไดอาน่านะครับ ก็ค่อนข้างจะแรงนะครับ เมื่อกี้ดูจากแคสเซิลสไตล์ที่โดนใส่ สการเนอร์นะครับ เลือดก็ลดโป๊กได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ
ครับ อืมครับ นะครับก็ลองดูรอรอดูกันต่อไปนะครับส่วนตอนนี้โอ้ยดูเหมือนกันมีการโอ้ยแล้วก็ทางฝั่งของลัสบอยนะ
ครับ
ตัดวอร์ดได้ทันเลยนะโอ้โหฟันสามทีนะครับโดยใช้
ครับ
skill สวนไปทีหนึ่งนะครับแล้วก็
อืม
ทำลายวอร์ดไปฟรีๆในจังหวะนี้โอ้สกาเนอร์นี่ก็ใช้ทางด้านของสมัยแย่งมาได้โอ้แต่ดูเหมือนช้าไม่โดนแล้วตอนนี้นะฟังฝั่งของอ่าในเชงร่างของเฮลิออสนะโอลาฟมาช่วยแล้วทางด้านของเอมิชันแฟดลงไปแล้วโอลาฟจบแลนนารอสวิ่งหนีอย่างแน่นอนในจังหวะนี้โอ้โหเพราะว่าทางฝั่งของ Black Bean เนี่ยมาเต็มกันเลยนะ
อื้อหือ
อ่ายังไงนะดูเหมือนกับโอ้ ล่อแล้วอ่าทาริกนั่นเห็นแล้วนะมูเหมือนกับ
โอ้ลาเมื่อกี้ก็พยายามจะโทรนะครับ ให้เพื่อนให้ทางแจ็คมานะครับ เหมือนจะล่อครับ
ใช่ครับ แล้วตอนนี้นี่ทางฝั่งของ Azubu นี่ก็รวมตัวกันดันเข้ามาอ่าแล้วเราทางด้านของเยน่านะครับใช้ลูน่าลัสเข้ามาแล้วก็รวบไปได้สามตัวแล้วก็เก็บ
อืม อื้อหือ
kill ไปได้สวยงามครับจังหวะนี้เป็น double kill ของคอกิครับ
เมื่อกี้สวยงามมากครับ โอ้โห ว่า ว่าโดน รวบก่อน
ต้องชมแอมบิชั่นจริงๆนะว่าที่ใช้ลูน่ารัสแล้วก็ใช้มือฟอลรวบมาได้ถูกจังหวะจริงๆนะทำให้เพื่อนนี่เปิดประเด็นได้อย่างง่ายดายนะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ครับ ใช่
แล้วจางแจ็คนี่ก็ใช้เคาน์เตอร์ไซด์นะโดดใส่ทางด้านอาลีอาลีนี่ก็โอ้โหใช้คิว
แล้วต้อง อือฮะ
โดนเรียบร้อยนะทางฝั่งของเฟรมเก็บไปได้แล้วจะไม่รู้จะเก็บทางด้านสกาเนอร์ไปได้อีกตัวไหมแล้วก็เรียบร้อยครับเป็น double kill ของแจ็คครับผม
จับ
โอ้โห
อืม
แล้วก็ไม่น่ารอดนะครับสำหรับ inhibitor นี้นะน่าจะตกเป็นของทางฝั่ง
Azubu นะครับ
ครับผม
ครับเมื่อกี้บอกว่าสวยมาก
ใช่ครับ
เห็นที่บอกบอกว่าเป็น combo ระหว่างของแดน่าแล้วก็แจ็คนะครับ
ครับผม
ครับ
โอ้ดูเหมือนแจ็คนี่มีการหัวเต้นหัวเราะเนี่ยนะโอ้ทางหน้าของคอสนะดูเหมือนจะโมโหนะเลินไล่นะโดนอนุโทว่าโอ้เรามีหัวเราะส่วนด้วยนะ
โอ้มีการเต้นด้วย
โอ้โทษจริงๆนะสำหรับทางด้านซูบูเฟรมนะครับ
ป่วนมากครับ
ครับ
แต่ว่าครับอันทางครับเกม lol เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นกับจิตใจของคน
เดี๋ยวถ้าสติหลุดนิดเดียวก็ไปเลยนะครับผม
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
นะตอนนี้นี่ ทางด้านของดูความนั้น item ของคอกินิดนึงครับขึ้นเป็นทางด้านของบัตเซอร์สเตอร์นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเพกกับชีนแล้วนะโอ้โหเรียกได้ว่า
ครับ
damage ก็เจ็บเดียวส่วนทางด้านเกมนี่ก็มี บี เอฟ ซอนนะครับ
ครับ
ก็น่าจะขึ้นเป็นบัตเซอร์สเตอร์แหละนะพอขึ้นเป็นทางด้านของแอเมริกเซตเตอร์ทิ้งไว้ครับ
ใช่ ดูท่าทางน่าจะออกไตรฟอร์แล้วนะ
ใช่ครับ
ของทางคอกกี้นะครับ
ครับผมแล้วตอนนี้นี่ทางฝั่งแจ็คนะขึ้นเป็น Trinity Force มาเรียบร้อยนะครับผม ส่วนทางด้านของเลนกลางนะอย่างแอมบิชันนะขึ้นเป็นทางด้านลาบาดอนนะกับเนกาตอนโคกมาได้แล้วแต่ซิลล่านี่ที่เล่นอาลีนี่ก็มีแค่ทางด้านของเทคนิครีวอลเวอร์กับทางด้านเนกาตอนโคกเหมือนกันนะครับ
ครับ อืม
ตึงอีกแล้วนะเกมนี้สำหรับทางด้าน Black Bean นี่สถานการณ์ทางการเงินนี่ตอนนี้นี่ก็เกือบ หนึ่งหมื่น แล้วนะครับ
ครับ
ที่ว่าตอนนี้นี่ดูสังเกตวอร์ดนิดนึงครับทางด้านของ
เดี๋ยว
Black Bean นี่เรียกว่ามืดเลยนะ
ครับ
มืดจริงๆครับ
กะว่า เขากะจะรอเก็บตอนที่ Azubu ไปเก็บบารอนหรือเปล่าแต่ผมว่า
ครับผม
Azubu ก็คงไม่เก็บบารอนแล้วมั้งครับ
ครับ
ท่าทาง
ผมแล้วก็เรียบร้อยครับเทเลตอันด้านที่ป้อมที่หกแล้วนะ
ครับ เร็วมากครับ
ครับสิบเก้านาทีเองนะในเกมนี้
นี่ ครับ สิบเก้าจะยี่สิบ โอ้ช่วงต้นเกมนี่ทางแบ็คทีนี่ดีมากครับ
ครับ
พอช่วง เริ่มจะกลางกลางเกมนี่เริ่มจะแผ่ว
อ่ายังไงนะยังไงนะดูเหมือนกับโอ้โห อ่าแจ็คนี่แจ็คนี่ เอาโดนทางด้านเด็กเซนนะไททาลิกนะใช้เด็กเซนหยุดไว้นะ และตอนนี้นี่ทางฝั่งของ Azubu นี่ก็ปล่อยให้แอมมิชันนะดันเอาแต่ตอนด้านของสกาเนอร์ครับใช้เอ็มซีอิมเพลลากทางด้านของโคกิมาครับจังหวะนี้แต่ก็ใช้เร็วนะใช้ใช้ใช้เร็วนะใช้
ครับ
ulti ได้สวยจริงๆนะครับในจังหวะนี้โอ้แล้วแจ็คนี่ไล่ข้างเนี่ยครับในจังหวะนี้อาลีนี่ก็ยังไงครับจังหวะนี้โอ้ยทางด้านของลัสบอยใกล้ตายแล้วแจ็คเป็น
ครับ
double kill เรียบร้อยแล้วครับเวน่าก็มาซ้อนทางด้านหลังก็ไม่น่ารอดนะครับสำหรับทางด้านอาลีเหลือเพียงแดงทางด้านของไอราเลียอย่างเดียวนะครับจังหวะนี้โอ้ยไม่น่ารอดยังไงโอลาฟวิ่งเข้ามาปาเนอร์โทจังหวะนี้เรียบร้อยเป็น ace ของทางด้าน Azubu Blaze ครับ
เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห
โอ้โห นะ เรียกได้ว่าเมื่อกี้นี่ทางด้านของเลโอน่านะครับแทนติพลิกเกมจริงนะโซลาแฟร์หยุดไปได้หลายตัวจริงนะครับผมแล้วก็
ครับ ครับ
ไม่น่ารอดนะครับผมใช่ครับ
เมื่อกี้จังหวะดีมากครับ อื้อฮือก็ไป
ก็ชัยชนะในเกมที่สองนะครับก็ออนทางด้านหนูเหมือนครับยังไม่ยอมนะทางฝั่งของทางคอลิกนะพยายามไล่ฆ่าทางด้านโอลาฟนะครับแล้วก็ทางด้านของไดนานะเก็บ
ก็คงจะเป็น ครับ
kill ทางด้านเกฟไปได้แล้วจังหวะนี้เอาแจ็คก็มาสวนอีกแล้วก็เก็บ
อืม
kill ของทางด้านอาเรเลียไปกับการเนอร์ไปเรียบร้อยตายไปอีกสี่คนนั้นเหลือทางด้านของอารีเพียงคนเดียวนะครับในจังหวะนี้ก็ไม่น่ารอดนะครับผม
อืม เจอไปแล้วครับ
ชัยชนะน่าจะยังไงครับโอ้โหอีกนิดเดียวทางด้านของ
อื้อฮือ
ชัยชนะตกเป็นของอาซูมูเบสนะครับผม
อาซุ เบสครับ อืม เกมนี้ก็ลำบากเกมหนึ่งอีกแล้วสำหรับ
ครับ
BB ของเรา
แต่ BB ทำได้ดีมากขึ้นนะครับเกมนี้นะครับสังเกตได้หลายอย่างนะแต่ดูเหมือนในเลนนี่
ใช่ครับ
laning phase นี่
ครับ
ลำบากจริงนะครับ
แต่ดูจากการเข้าในช่วงแรกช่วงต้นเกมนี่ถือว่ามีการพัฒ